สวัสดีค่ะ สบายดีจ้า มื้อนี้เฮาสิมาต้มน้ำข้าวเปียกกินกันจ้า ส่วนผสมเฮาก็สิใส่หัวไชเท้า ใส่รากผักชีตั้งโอ๋ แล้วก็ใส่ขิง แล้วก็หอมหัวใหญ่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยจ้า น่องจ้า แล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปด้วยจ้ะพี่น้อง เคี่ยวให้มันหอมๆ น่าอร่อยเลยมากเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะใส่ผงรสดีลงไปสัก 3 ช้อนชาจ้า แล้วก็จะใส่แป้งนัวลงไป 2 ช้อนชาจ้า แล้วก็ต่อด้วยซีอิ๊วขาวลงไปเลยจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะต้มให้มันเนื้อไก่เปื่อยเข้าเนื้อเข้าหนัง น่าอร่อยเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาทอดเกี๊ยวกันจ้ะพี่น้อง ทอดให้มันกรอบๆ อร่อย เวลาเอามากินเล่นๆ มันจะได้อร่อยกรุบๆ กรับๆ กรอบๆ ดีค่ะพี่น้อง กินแล้วก็เพลินดี เสร็จแล้วเราก็จะมาฉีกไก่ มาฉีกไก่ ฉีกเข้าไปจ้ะพี่น้อง ฉีกให้มันชิ้นใหญ่น้อย ชิ้นใหญ่ๆ ผสมประสานกันเลยจ้า ฉีกเข้าไปเลยจ้ะพี่น้อง ฉีกเข้าไปเส้นน้อยเส้นใหญ่ ใส่กันเลย อันนี้ผักกินเฮาเนาะ ก็จะมีผักสลัด ถั่วงอก มีพริกจี่ มีต้นหอมจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ตักเส้นใส่ถ้วยลงไปเลย เส้นที่เราต้มแยกน้ำมันจ้ะพี่น้อง เราก็ตักไก่ใส่น้ำซุปที่เราต้มไว้ละจ้า ใส่ลงไปเลย เราก็จะใส่กระเทียมเจียว ต้นหอม ใส่พริกเจียว ใส่พริกไทยลงไปเลย น่ากินบ่จ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะ ขอบคุณกำลังใจที่เข้ามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย